วันนี้ผมนัดพี่ครีมมาดูหนังครับ งงละสิผมส่ายหน้าทำไม เชิญไปฟังกันเลยครับ ชัดไหมครับ แต่งตัวเซ็กซี่เกินจะไม่หนาวได้ไง และยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่ง บอกก่อนผมเป็นห่วง แล้วก็แอบห่วงนิดนึง ผมเลยจะพาพี่ครีมมาซื้อเสื้อผ้าใหม่ที่ The North Face สาขาเมกะบางนา หนาวขนาดนี้มันก็ต้องเปลี่ยนซะหน่อย
มาแล้ว
ดูจากหน้าเหมือนเจ้าตัวจะไม่พอใจ งั้นต้องกันหนาวเพิ่มไปอีก รอบนี้เหมือนจะกันหนาวยังไม่พอ ดูหน้าสิ งั้นสงสัยต้องเพิ่มอีก ชุดนี้แหละ เยี่ยม
เอานี้ไปด้วย
ชุดนี้แหละที่ผมถูกใจ กันหนาวแถมมิดชิดด้วย เยี่ยม
อะไร